อันนี้คือจักรยานสูบน้ำโดยใช้แรงคน โดยเราเอาวัสดุที่ไม่ได้ใช้มานาน อย่างจักรยานเนี้ยก็ของเจ้าหน้าที่ในสำนักงาน ซึ่งได้จอดทิ้งไว้ ยี่สิบห้า ปี ล้อก็ไม่หมุน โซ่ก็ไม่หมุน อะไรก็ไม่หมุน แต่เราเอามาซ่อม ส่วนสำคัญที่ว่าต้องต้องทำให้ต้องทำให้ได้นี้ก็คือโซ่ต้องหมุนได้ วงล้อต้องหมุนได้ เมื่อโซ่กับวงล้อหมุน แล้วก็มีที่ปั่น ก็จะทำให้ล้อหมุนได้ พอล้อหมุนเนี่ย เราเราจะเชื่อมกับ เครื่องปั๊มน้ำ เครื่องปั๊มน้ำอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั๊มน้ำที่มีมอเตอร์ แต่มอเตอร์มันเสีย ถ้าไม่ได้ใช้มันก็ปล่อยทิ้งไว้โดยเปล่าประโยชน์ เราเอามาใช้โดยพ่วงกับสายพานของจักรยาน โดยใช้แรงขับเคลื่อนของวงล้อเมื่อเราปั่น แล้วก็มาหมุนมู่เล่ของเครื่อง เครื่องสูบน้ำแทนมอเตอร์ เมื่อมู่เล่หมุน ไอ้คันชักก็จะหมุน พอคันชักคันชักสูบน้ำก็จะสูบน้ำจากบ่อ บ่อนี้ เป็นบ่อจุดเติมน้ำใต้ดิน ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลภาคแปด ได้มาขุดให้ โดยโดยการเจาะบน ลึกลงไป สิบ เมตร ไว้สำหรับรวมน้ำ จากบนพื้นจาก เวลาฝนตก เมื่อเวลาฝนตกตรงนี้จะเป็นจุดรวมน้ำ น้ำจะไหลลงมา เพื่อเป็นการเติมน้ำใต้ดิน แต่เมื่อเติมน้ำใต้ดินแล้วเมื่อน้ำเยอะ บางครั้งเราก็ต้องเอามาใช้บ้าง โดยเราสูบน้ำโดยจักรยาน จักรยานปั่น แล้วก็สูบน้ำจาก น้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ แล้วก็ต่อเป็นสปริงเกอร์ เพื่อไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้ หรือว่าอ่าเพื่อเพื่อแก้ปัญหาเวลาน้ำประปาไม่ไหล เราก็สามารถใช้ได้ แล้วก็ตรงนี้ต่อไปก็จะมีการปลูก อ่าไม้ดอกเพื่อเพิ่มความสวยงาม แล้วก็ตรงนี้จะตั้งเป็นก็เรียกว่า ศูนย์เรียนรู้การเติมน้ำใต้ดินแบบครบวงจร ทั้งมีการออกกำลังกาย แล้วก็ สามารถออกกำลังกายแล้วก็ทุกคนในสำนักงานมาออกกำลังกายได้ แล้วก็เป็นการที่ว่าสูบน้ำมาใช้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้ครับ